สำหรับคนที่ไม่เข้าเรียน นะ record ไว้ให้สำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเรียนเนาะ อ่ะ เริ่มจากตัวโดนี่ลักษณะตัวโด นะ ตัวเรตัวเรนี่จะอยู่ ใต้เส้นที่หนึ่งอยู่ใต้เส้นที่หนึ่ง เห็นอยู่เนาะเห็นไหมลูก เห็นนะครับ
เห็นครับ
เออ
ค่ะ
ตัวเรต่อไป ตัวมีจะคาบเส้นที่หนึ่งถ้า เราเอานิ้วมือขึ้นมาเรียงกันห้านิ้วเนี่ยให้นิ้วก้อยอยู่ล่างสุด เนี่ยตัวนี้คือนิ้วก้อย นะ นิ้วโป้งชี้อยู่ด้านบนสุดนิ้วโป้งจะอยู่เส้นที่ห้าบนสุด นะคิดอย่างนี้มันจะง่าย เนาะอันนี้ตัวมีดูภาษาอังกฤษด้วยนะมีภาษาอังกฤษด้วย อ่าตัวต่อไป ไม่ได้คาบเส้นแล้วมันกลายไปอยู่ในช่องแทนแล้วเห็นไหมลูก ก็จะกลายเป็นตัวฟามันจะไล่ตาม step ไปเลย แต่ถ้าเรานับแค่ ในเส้น มันจะข้าม นะอันนี้จะเป็นมีไม่ใช่ฟาตัวต่อไปเส้นที่สองก็จะไม่ใช่ฟาแล้ว เพราะมันข้ามตัวฟาไป นะมีอันนี้ก็จะกลายเป็นซอน นี่ทีเลฟา ถ้าเรียงตามลำดับก็จะเป็นคาบเส้นในช่องคาบเส้นในช่องสลับขึ้นไปเรื่อยๆนะ อ่าฟาต่อไปซอน เส้นที่สองนี่ตัวจุดกำเนิดเลย อ่า ต่อไปลาดูตำแหน่งให้ดีนะจำให้ดีถ้าเราเริ่มต้นถูกแล้วมันจะไล่เรียงตามลำดับไปได้ ก็ท่องเหมือนท่องกอไก่อ่ะ กอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้ว เหมือนท่องสุดคูณอะไรเงี้ย อ่าลานี่ลาครับอ่าอยู่ในช่องนะครับ ทีจะอยู่ในเส้นที่สามก็คือนิ้วกลางเรา นะนี่นิ้วกลางนะครับ ต่อไปโด โดนี่จะอยู่ระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วชี้ นะเราเรียกว่าง่ามนิ้วด้วย นะระหว่างนะครับระหว่างนิ้ว ต่อไปตัวเร ตัวเร จะอยู่นิ้วชี้ ตัวเรนิ้วชี้ นะ นาทิชา อ่าต่อไปตัวมีนี่สูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วอันนี้เสียงสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว ตัวมีจะอยู่ระหว่างนิ้วชี้ กับนิ้วโป้ง อ่าต่อต่อไปตัวฟานี่คือนิ้วโป้งแหละ ถ้าเราใช้มือตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะมันจะอยู่บนสุดแล้วนิ้วโป้ง อันนี้เหนือนิ้วโป้งขึ้นไปอีก อ่าก็จะเป็นตัวซอน ซอนสูงนะครับซอนสูง อ่าอันนี้เลยขึ้นไปอีก ตัวลาไอเส้นน้อยนี่ไม่เกี่ยวนะมันเด้งเด้งขึ้นมา ลาเห็นไหมต้องใช้เส้นน้อยเพิ่ม นะแต่ซอนซอนนี้มันเหนือเส้น เหนือเส้นที่ห้า นะยังไม่ต้องใช้ เส้นน้อยแต่ลาปุ๊บต้องใช้เส้นน้อยแล้วอย่างนี้ สูงขึ้นไปอีก อ่าเหนือขึ้นไปอีกนะเหนือเส้นน้อยขึ้นไปอีก นี่คือตัว T ตัว B นะครับ ที บี แล้วก็ตัวโด โดก็จะอ๋อโดไม่ได้ทำไว้ <coughs> โดก็จะเป็นเส้นเส้นดำนี่แหละ เส้นดำนี่แหละภาพขึ้นไปอย่างนี้ก็จะกลายเป็นตัวโดแล้วเห็นไหม นะแต่อันนี้แค่ T ในใบงานตามใบงานนะ อืมมีใครสงสัยอะไรตรงไหนอีกไหมลูก เนี่ยง่ายๆใบงานถ้าใครถ้าดูไม่ทันก็เดี๋ยวดูย้อนหลัง ดูย้อนหลังได้ครูเชื่อว่าที่วัดเสร็จแล้วตอนนี้เมธาพรเสร็จแล้ว ง่ายง่ายมากเลย เพราะว่าในใบงาน ให้ดูในใบงานอีกทีนึง อืมใบงาน เดี๋ยวจะมันจะหมดเวลาแล้วล่ะ อ่ะในใบงานนี่ อยู่ใบงานนะ ให้นักเรียนเขียนโน้ตอักษรไทย นะลงไปเช่นโดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ย แต่ครูขอเพิ่มภาษาอังกฤษที่อยู่ด้านบนลงไปด้วยลูก นะ ขอให้ใส่ภาษาไทยและภาษาอังกฤษลงไปในนี้ เห็นไหมลูกในขีดเนี้ย อันแรกเนี่ยตัว T หนูก็เขียนทอทหารสระอี แล้วคัดใส่ตัว B เข้าไปด้วย B ตัวนี้ ตำแหน่งมันมีบอกอยู่แล้วเนี่ย อย่าลืมนะต้องมีอักษรไทยด้วยนะ และครูให้เพิ่มภาษาอังกฤษ ตัวอย่างด้านบนนะใส่ลงไป นะบางคนใส่แต่ภาษาอังกฤษลงไปอย่างเดียวเพราะว่ามันมีตัวอย่างให้ดูอยู่แล้ว ไม่ได้นะให้เพิ่ม ภาษาไทยลงไปด้วยนะครับอักษรไทย จะมีสระหรือไม่มีสระก็ได้ เช่นสระโอดอเด็กโดเนี่ย เราตัดสระโอออกเหลือแต่ดอเด็กอย่างเดียวก็ได้ นะครับ หรือจะใครเขียนเต็มมาเลยก็ได้มีทั้งตัวอักษรพยัญชนะและสระเนี่ยรวมกันเลยก็ได้นะครับแต่อย่าลืมภาษาอังกฤษด้วย นะเราจะได้รู้ว่าตัวโดนะต้องเป็นตัว C นะมันจะได้อยู่คู่กันไปตลอด นะ ตัวโดจะไปเป็นตัว A ไม่ได้ นะโดไม่ใช่ A นะครับจำไว้ดีๆบางคนจำสลับโดคือตัวแรกที่เรารู้จักใช่ไหมมันก็จะน่าเป็นตัว A เนาะเราก็ใส่ A มาผิดเลยนะครับโดต้องเป็นตัว C เนาะ พูดง่ายเนี่ย ในข้อสอบไปในใบงานเนี่ยง่ายมากเลย ไม่มีแค่ตัวโดเนี่ยที่ใช้เส้นน้อยตัวเดียว นะตัวโดต่ำเนี่ย นอกนั้นอยู่ในบรรทัดห้าเส้นหมดเลย อยู่ติดกับบรรทัดห้าเส้นอยู่ใต้บ้างอยู่เหนือบ้าง เนาะที่เลยมามีตัวโดตัวเดียว ง่ายอันนี้ไม่น่าจะยากใบงานนี้ เนาะมีใครสงสัยอะไรไหมครับ ไม่มีเราจะได้ไปพักผ่อนกันนะลูก อาที่วัดมีอะไรสงสัยไหมครับ เห็นก้มหน้าก้มตา ไม่ยากเดี๋ยวถ้าใครไม่ไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหน เดี๋ยวครูจะส่งคลิป นะครูบันทึกไว้ให้แล้วนะคลิปไว้ให้ดูย้อนหลังนะเดี๋ยวส่งเข้าไปให้ เนาะถ้าตอนนี้ใครเข้าใจแล้วนะครับ อ ออกไปพักผ่อนได้เลยลูกเสร็จแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ไปพักกินข้าวเดี๋ยวลูก
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวกินปลากันที่วัด กินข้าวยังที่วัด
นะคะจะคุมแย่เหรอ
เมย์กินข้าวยัง สงสัยจะกินแล้วมั้งเนี่ย บวมแล้ว <laughs> ง่ายไหมที่วัดเมย์ง่ายไหม
ง่ายค่ะ
ง่ายจะตายถ้าไม่รู้ก็เปิดใน Google จะมีให้ดูเยอะแยะ เดี๋ยวมีข้อสอบส่งไปให้นะวันที่ยี่สิบหก มาทำข้อสอบ เนาะไม่ออกเวลาที่วัด ปิดแมสเรียนด้วยไงอยู่บำราศเหรอลูก เออดีแล้วลูก ฉีดยังฉีดวัคซีนยัง ฉีดได้แล้วนี่ ขอให้ฉีดได้แล้วไม่ใช่เหรอลูกสิบสองขวบ ที่วัดมีอะไรถามไหม เห็นไม่ออกจากกลุ่มเนี่ยถามไหม <laughs> เสร็จแล้วลูกไปบ๊ายบาย สวัสดีครับ